นางทับทิม เอ็งควรจะดีใจที่ไอ้ทองดีมันกลับมาเยี่ยมเยียนแล้วนะ
แต่ฉันกำลังจะลืมพี่ทองดีได้อยู่แล้วนะ แล้วกลับมาทำไม ในเมื่อสายเกินไปแล้วอย่างนี้
ทับทิม เอ็งท้องแล้วเหรอเนี่ย แล้วใคร
ไอ้ทองดี ถอยห่างจากเมียข้าเดี๋ยวนี้นะ
พี่บุญยัง
ข้านี่เหรอวะ ที่เป็นผัวของทับทิมน่ะ ข้าเฝ้ารอ เฝ้าง้องอน จนทับทิมใจอ่อนตกลงปลงใจกับข้า แล้วเอ็ง ก็ยังเสนอหน้ามา ทำให้เมียข้าเสียน้ำตาได้ ขอไอ้บุญยังถีบหน้าให้หายเจ็บใจหน่อยสิวะ
เฮ้ยหยุดนะ ใครขืนล่วงเกินท่านเจ้าเมืองเป็นเกิดเรื่องแน่
แค่นี้ก็มีความผิดมากพอจนกุมตัวไปลงอาญาได้
ไม่เป็นไร นี่เป็นพวกพ้องน้องพี่ของข้าเท่านั้น
ท่านเจ้าเมืองหมายความว่า
ท่านคือพระยาพิชัยเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของเมืองพิชัยยังไงล่ะ
จริงหรือวะเฮ้ยขอรับ
ครูพูดกับไอ้ทองดีเหมือนเก่าก็ได้จ้ะ เพราะวิชามวยไทยที่ครูเที่ยงถ่ายทอดฝึกปรือให้ ไอ้ทองดีถึงได้มียศถาบรรดาศักดิ์เช่นนี้ ทุกคนฟังทางนี้ ข้าพระยาพิชัย ขอแต่งตั้งให้ครูเที่ยงเป็นนายบ้านที่นี่ รับเบี้ยหวัดรายปีเทียบเท่าขุน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ท่านเจ้าเมืองไอ้ทองดี ข้าตื้นตันน้ำใจของเองนักศิษย์รักของข้า
ส่วนน้องสาวข้าแม่ทับทิม กับพี่ชายนายบุญยังคนนี้ ข้าขอมอบสร้อยเส้นนี้เป็นของขวัญแต่งงาน และเงินอีก100 ตำลึง สำหรับหลานที่จะเกิดมา
พี่ทองดี
เอ้ย ท่านเจ้าเมือง ไอ้บุญยังขอกราบด้วยใจจริงจ้ะ
พี่ทองดี นางทับทิมมันไม่มีวาสนา
พี่ขอโทษนะทับทิม ที่มีปัญญาก่อร่างสร้างตัวจนยิ่งใหญ่ เหมือนไอ้ เอ่อท่านเจ้าเมืองได้
ไม่เป็นไรดอกจ้ะฉันคิดได้แล้วล่ะ คนเราควรจะพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ใครจะรู้ว่าวันหน้าพี่บุญยังอาจจะดังเด่นกว่าใครก็ได้
แล้วถ้าพี่ทำไม่ได้ล่ะ
ก็ขอให้รักเมียรักลูกมากๆไว้ก็แล้วกันจ้ะ
เรื่องนี้ ไอ้บุญยังทำได้ และจะรักทับทิมกับลูกที่จะเกิดมาในเร็ววันนี้ตลอดไป ไอ้บุญยังขอสัญญา
ไอ้บุญเกิดคิดว่าท่านเจ้าเมืองจะผิดหวัง แต่ทำไมถึงได้ทำท่าโล่งใจอย่างนี้ขอรับ
ข้าเป็นห่วงทับทิม แต่ก็ไม่อยากแก้ปัญหากับแม่ลำยง
แล้วเนี่ยบ้านของใครอีกล่ะขอรับ ใหญ่โตกว้างขวางไม่น้อยกว่าเรือนของครูเที่ยงสักเท่าไหร่
เรือนครูเมฆ เป็นครูมวยอีกคนของข้า
ว่าแต่ ครูเมฆมีลูกสาวไหม
เอ็งนี่ชักจะฉลาดมากเกินไปแล้วนะไอ้บุญเกิด ลูกสาวครูเมฆชื่อมะนาว
สงสัยลูกสาวครูเมฆจะเปรี้ยวน่าดู
มานั่งอู้อยู่ตรงนี้ทำไมยะ งานการมีเยอะแยะท่วมหัวท่วมหู ไม่รู้จักทำให้เสร็จๆไป คืนนี้ให้นอนนอกมุ้งซะดีไหม
อุ๊ย ไม่ดีละจ้าฉันจะรีบไปทำเดี๋ยวนี้แหละอ้าวนั่นใครมากันมากมายหลายคนเลยนะเนี่ย
พี่ทองดี
หืม
สบายดีเหรอมะนาว อ้าว นี่เอ็งไอ้ทองดีนี่หว่าฮะ
อืม ข้าเลิกกินหมากจนฟันชักจะขาวนะ เพราะมันหนาวอ่ะมันบังคับข้า
ก็อยากมากราบไหว้ขอนางมะนาวมาเป็นเมียทำไมล่ะ
อืม
นี่แหละผัวในโอวาทของฉันแต่มันไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่
อืม
ต้องคอยลงประตักกันอยู่ร่ำไป
ข้าไม่ใช่ควายนะ
อย่ามาขึ้นเสียงเถียงนะ เดี๋ยวให้นอนนอกมุ้งซะเนี่ย
ควายก็ควายจ้า น้องมะนาวคนดี
ใครเป็นน้องเองไอ้ทองดีฟันดำ
จ้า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  แม่มะนาวของพี่
เห็นพวกเอ็งมีความสุขกันอย่างนี้ข้าก็ดีใจว่ะ
ใครมาวะ อ้าว ไอ้ทองดีฟันขาวหรือนี่
ฉันไหว้จะครู ดีใจจะเห็นครูยังแข็งแรงอย่างนี้ ในนามของพระยาพิชัยขอแต่งตั้งให้ครูเมฆเป็นรองนายบ้านท่าเสา แต่รับเบี้ยหวัดเท่านายบ้านทุกประการ ส่วนนางมะนาวและสามี อ่ะ ข้ามีเงิน200ตำลึงเป็นของขวัญแต่งงานให้
พี่ทองดี ท่านเจ้าเมืองหรือจ๊ะเนี่ย
เออ ข้าก็ดีใจ ในที่สุดศิษย์ของครูเมฆก็เป็นคนเหนือคนจนได้ ไอ้ทองดีฟันขาว ท่านเจ้าเมืองพิชัย